ให้ราคาสูง เหรียญละ 1,200 ควบเปิดกล่องรับซื้อ เหรียญ สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ก่อนเข้าสู่การเปิดกล่องรับซื้อเหรียญนะฮะ ต้นคลิปต้นรายการ สำหรับนักสะสมท่านใดที่ มีเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียน พระเศียรเล็กสมัยรัชกาลที่ 9ป.ปลารับซื้อ ให้ราคาสูงถึงเหรียญละ 1,200 บาทกันเลยทีเดียว ก่อนดูเหรียญที่มีราคาสูงถึงเหรียญละ 1,200 บาท FC ฮะป.ปลาฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์และกดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอ ครั้งต่อไปที่ป.ปลาจะเผยแพร่ฝากกดติดตามฮะ นักสะสมท่านใดที่มีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่ 1 สภาพไม่ผ่านการใช้งานสวยสุดสวยจัดสวยจริงๆ FC ฮะไร้ร่องรอยขีดข่วนไร้ร่องรอยนิ้วมือ ไม่หมอง FC ฮะสวยสดใสจริงๆนะฮะต้องบอกเลยว่าป.ปลารับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ 1,200 บาทกันเลยทีเดียว ใครที่มีสามารถ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากับช่องของป.ปลากันได้ย้ำนะฮะเหรียญละ 1,200 บาทนั้นตอนนี้เป็นราคาที่สูงสุดแล้วขณะที่ปัจจุบันวันนี้ ราคาเหรียญได้ drop ลงกันเป็นอย่างมากแต่ FC ฮะถ้าหากว่าเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2531 นะฮะเหรียญ10 บาทเนี่ย สวยสุดสวยจริงๆป.ปลายังให้ราคาเหมือนเดิมฮะเหรียญละ 1,200 บาทแต่ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วรับซื้อกันตามสภาพอาจจะเริ่มต้นที่หลัก 200 300 400 500 หรืออาจมากกว่านั้นเป็นไปตามสภาพผิวของเหรียญ ครับ FC ฮะเดี๋ยวต้นรายการป.ปลาประกาศรับซื้อให้แล้วตามปกคลิปนะฮะ ให้ราคาสูงเหรียญละ 1,200 10 บาทปีพ.ศ. 2531 ผลิตน้อยหายาก ลำดับที่ 1 ครับ FC ช่วงต่อไปฮะเป็นช่วงที่ปอปาจะมาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญนะก็ต้องบอกว่า กล่องนี้ FC ฮะนะเป็นนักสะสมท่านหนึ่งนะฮะ ส่งเหรียญมาให้ทางช่องของปอปานะก็ต้องมาดูกันว่า FC จากจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยส่งเหรียญอะไรมาเพราะว่าปาจะขออนุญาตเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปนะ FC นะฮะว่าปอปาเลือกที่จะไม่ทำคลิปวิดีโอยาวจนเกินไปเพราะว่าเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดนะฮะนะก็ต้องบอกว่าคลิปวิดีโออัปโหลด FC ฮะ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะทำเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่ยาวนักนะฮะเพราะว่า กว่าเราจะอัปโหลดเสร็จใช้เวลากันคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นชั่วโมงเลย FC ฮะนะฉะนั้นเดี๋ยวปาแจ้งให้ทราบตรงนี้นะว่าปอปาจะต้นรายการต่อไป FC ปาจะประกาศรับซื้อเหรียญตรงตามหน้าปกคลิปนะฮะรับซื้อเหรียญด้วยแล้วก็ควบการเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันไปด้วยบางคลิปโอเคเนาะ อย่างกล่องนี้ FC ส่งมาจากนักสะสมท่านหนึ่งนะฮะกรุงเทพมหานครมาดูซิว่าจะเป็นเหรียญอะไรตรงตามที่ป่ารับซื้อไปไหมนะฮะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูเหรียญกันเลยนะ ครับ FC เหรียญนี้ เทออกมาเลยบืดพึ่มก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยนะฮะนะที่มาจากกรุงเทพมหานครเนาะอ่ะปาจะทำเป็นคลิปวิดีโอไม่ยาวนักนะฮะกระชับเข้าใจง่ายซื้อขายได้จริงติดต่อแอดมินช่องของปา ครับ FC ฮะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญ ต้องบอกกันเลยว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะ เป็นเหรียญที่ระลึก อ่ะนี่คือเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะมากันพร้อม ซองพร้อมแพ็คกันเลยนะฮะโอเคเนาะก็ได้กันมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะฮะใครที่มีฮะปะปารับซื้ออยู่สำหรับเหรียญ2 บาทที่ระลึกทุกวาระเลยสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวใครมีติดต่อไปทางแอดมินได้เลยนะฮะปะปาวางช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วใช่ไหมใต้คลิปวิดีโอนะฮะ2 บาทที่ระลึกปอปารับซื้อราคาเกินหน้าเหรียญไม่มากนะ FC สำหรับเหรียญที่ระลึกนะฮะยิ่ง ช่วงนี้ปัจจุบันวันนี้นะก็ต้องบอกเลยว่า เป็นปีที่ราคาเหรียญเนี่ยทั้งซื้อเข้าและขายออกราคา drop ลงมากเลยเนาะอย่างเหรียญ2 บาทที่ระลึกเนี่ย FC ฮะนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกวาระต่างๆเนี่ยนะปารับซื้อไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่ประมาณเหรียญละ4 บาทเท่านั้นเองนะฮะ4 บาทเท่านั้นเอง นะ ถ้าส่งเหรียญประจำแอดมินเขา อาจจะจัดให้สวยๆเนี่ย FC ฮะนะอาจจะได้ราคา
อันนี้เอาไปเหรียญหนึ่งได้ไหม
ได้นะโอเคเนาะเอาละ FC ฮะนะ ปาจะให้ดูควบกันไปเลยเนาะปาจะไม่ทำคลิปยาวนะฮะโอเคเนาะไม่ว่าจะเป็น2 บาทที่ระลึกนะฮะหรือว่า1 บาทที่ระลึกทุกวาระ สภาพไม่ผ่านการใช้งานป.ปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะนะ1 บาท FC โทษทีฮะ2 บาทนะไม่ว่าจะอยู่ในซองในแพ็คหรือว่า2 บาทที่อาจเก็บรักษาไว้แบบนี้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานนะ2 บาทที่ลึกแล้วก็1 บาทที่ลึกทุกวาระป.ปารับซื้อทั้งหมดเลยไม่ผ่านการใช้งานนะราคาก็ประมาณกันนะไม่ว่าจะเป็น2 บาทหรือว่า1 บาทราคานี้ FC ฮะตอนนี้ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยน่าจะได้กันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ4 บาทนะฮะจะได้5 บาทไหมก็ป.ปาไม่มั่นใจนะไม่4 บาทก็5 บาทไปคุยกับแอดมินเอาแล้วอย่าไปบอกแอดมินว่าปาให้ราคาเหรียญละ5 บาทเลยล่ะนะฮะคลิปวิดีโอนี้เป็นหลักฐานป.ปาอาจจะให้4แอดมินอาจจะให้4 ถึง 5 บาทเขาจะดูว่านักสะสมเนี่ย ส่งเหรียญในรูปแบบไหนมาโอเคเนาะหลังจากนั้น อันนี้จะเป็น5 บาทนะ5 บาทที่ลึก5 บาทที่ระลึก FC ฮะเราได้มาวาระหนึ่งแต่ว่ามีทั้งหมดฮะ17 วาระไม่ผ่านการใช้งานป.ปารับถือทั้งหมดเลยโอเคเนาะรวมไปถึง10 บาทที่ระลึกนะฮะไม่ผ่านการใช้งานป.ปาก็รับซื้อทั้งหมดนะฮะป.ปาแจ้งไว้เลยเหรียญอย่าว่าแต่เหรียญที่ลึก FC ฮะตอนนี้ขนาดเหรียญโบราณเหรียญปีหายากหมุนเวียนราคาได้ drop ลงมากเลยนะฮะก็ เอาที่ใครไหวสบายใจที่พอจะประเมินราคาแล้วก็พร้อมขายนะก็สามารถติดต่อแอดมินช่องของป.ปามาโอเคเนาะ อ่ะตรงนี้ก็ จะเป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคาหน้าเหรียญ50 บาทใครมีติดต่อมานะฮะนะแต่ว่าราคาถูกมากเลยนะฮะราคาขายนี่เกินหน้าเหรียญไปนิดเดียวฉันเองสำหรับ50 บาทที่ระลึก นะฮะก็ใครมีส่งรูปไปตรวจสอบประเมินราคาพูดคุยกับแอดมินดูว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะราคาถูกมากๆเลยถามว่ารับซื้อไหมไม่ผ่านการใช้งานยังรับซื้อกันอยู่นะฮะไม่ผ่านการใช้งานก็ต้องวิ่งวิ่งด้วยนะ FC ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแล้วเก่าเก็บเนี่ยโหต้องบอกไว้ว่าราคาถูกมากๆเลยนะโอเคเนาะหลังจากนั้น ตรงนี้เทดูสักนิดหนึ่งนะฮะครับ FC ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึก นะ2 บาทที่ระลึกเนี่ยเขาใส่มาเป็นแพ็คแบบนี้เลยป.ปาคงจะไม่เปิดนะฮะ FC น่าจะเชื่อป.ปาเข้าใจอยู่ว่าป.ปาประกาศรับซื้อแล้วป.ปาว่าเหรียญ2 บาทที่รับซื้อทั้งหมดทุกวาระ1 บาทที่เรียกประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ2 บาทนะป.ปาจะ บอกว่าถ้าไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยอันนี้เชื่อใจได้นะก็สมทันนี้ถ้าเขาส่งเหรียญมาเนี่ยก็น่าจะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยนะเพราะเขาส่งเหรียญประจำนะโอเคเนาะ2 บาทที่ลึกทุกวาระเลยนะจะมาแบบเพียวๆอย่างนี้หรือว่าจะอยู่ในแพ็คในซองอย่างนี้ป.ปารับซื้อทั้งหมดโอเคเนาะหลังจากนั้น FC เรามาดูเหรียญชุดสุดท้ายกันของ เหรียญกล่องแรกนะฮะกล่องนี้เนาะอันนี้เป็นอะไรกันเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะฮะ น่าจะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึก ครับ FC ฮะตอนนี้ใครที่มี ถ้าถามว่าปอปารับซื้อไหมสำหรับเหรียญ20 บาทที่ระลึก ครับ FC ฮะก็ยังรับซื้อกันอยู่นะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าราคาเหรียญที่ระลึกนะฮะรวมถึง20 บาทที่ระลึกเนี่ยราคาถูกมากนะฮะ บางพื้นที่บางร้านเขาไม่รับซื้อนะแต่ว่ายังไงดีปอปาก็ยังช่วยรับซื้อกันอยู่นะก็น่าจะบอกตรงเลยนะเหรียญ20 บาทแล้วเนี่ยรับซื้อกันอยู่ที่ประมาณ22 บาทเท่านั้นเอง ใครจะเชื่อปอปาหรือไม่ก็ตามนะฮะนะแต่ต้องบอกว่าเราจะมีการอนุโลมกับนักสะสมที่เหมือนท่านเนี่ยเขาส่งเหรียญประจำนะฮะเนาะปอปาไม่มั่นใจว่า แอดมินจะให้22หรือว่า23นะก็ต้องมาเป็นนักสะสมประจำเหมือนอย่างท่านนี้ก่อนนะถ้าฉาบฉวยมาเนี่ย FC ฉาบฉวยมาเนี่ยบางทีประวัติการส่งเหรียญยังไม่นานพอสุไม่นานเท่าที่ควรนะราคาก็อยู่ตามท้องตลาดแต่ส่วนใหญ่ช่องปลาเนี่ยใครที่ส่งเหรียญประจำนะประจำจริงๆเนี่ยก็อาจจะได้ราคาเพิ่มไปอีกนิดนึงอย่างน้อยก็ได้ค่าจัดส่งในประมาณนี้นะฮะธรรมดาเนาะเราก็ต้องดูประวัติการจัดส่งงานด้วยประมาณนั้นแหละ ครับ FC ก็ จบละเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกล่องนี้นะฮะนะก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญ จากกรุงเทพมหานครนะโอเคเนาะรู้สึกว่าจะมาจากเขตจอมทองนะกรุงเทพมหานครฝากขอบคุณเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยโอเคเนาะเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันใหม่ครับ FC ฮะก็จบละการเปิดกล่องรับซื้อเหรียญคลิปนี้เนาะใครมีเหรียญที่ระลึกนะไม่ว่าจะเป็น1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาท50 บาทที่ลึกนะฮะก็ลองติดต่อช่องของปามาแต่ปาแจ้งอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นบางช่วงเลยช่วงนี้ราคาเหรียญลงมากแล้วก็เหรียญที่ลึกเนี่ยอาจจะถูกเทเข้าช่องของปานะฮะ คือปาบอกอย่างนี้นะปาบอกแล้วว่าใครที่ส่งเหรียญประจำนี่จะได้เปรียบ นะฮะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะส่งเหรียญที่ลึกเข้ามากันหรือว่าเหรียญอื่นๆนะแอดมินเขาก็จะช่วยเช็คเพราะว่าช่วงนี้เหรียญที่ลึกเนี่ยอาจจะปาสันนิษฐานได้เฉยว่าอาจจะมีการส่งให้กับช่องของปากันมากกว่านี้ไหมเดี๋ยวแอดมินเขาจะจัดคิวจัดตารางให้นะเพราะว่าปาเนี่ยจะไม่ซื้อเหรียญเข้ามาดองขณะที่เหรียญราคาร่วงมากๆนะเราจะซื้อเข้าแล้วก็ขายออกซื้อเข้าแล้วก็ขายออกประมาณนี้นะใครที่ตั้งใจที่จะเทเหรียญออกมาเป็นจำนวนมากๆเนี่ยแอดมินก็จะระงับไว้ก่อนนะฮะเขาอาจจะ บอกตรงๆฮะอาจจะ รับซื้อเป็นคิวๆไปนะฮะปาจะไม่มีการดองเหรียญตุนเหรียญไว้โอเคเนาะเพราะว่า สถานการณ์ราคาเหรียญ FC ฮะไม่น่าจะตุนนะฮะไม่สมควรที่จะตุนแล้วก็เดี๋ยวแอดมินเขาจัดคิวให้นะถ้าไม่มีเหรียญเข้ามาสักก็แล้วไปแต่ถ้าว่านักสะสมจ่อคิวจะส่งเนี่ยนะแอดมินเขาจะแจ้งไปโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ